ซินเจียยุ่ยซินนี่หัวใจขอให้รวยๆปังๆเฮงๆกันเลยทุกคน นะคะ ยี่สิบสาม ช่อง Ongying23 วันนี้เดินทางมาจนถึงเจ็ดเดือนแล้วค่ะ มีทุกรสชาติจริงๆสนุกสนานสนุกหัวเราะร้องไห้ เฮฮาตื่นเต้นทุกๆอย่างเลยทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณนะคะทุกคนในวันนี้ยี่สิบสาม จะเดินทางมาไม่ถึงวันนี้เลยถ้าขาด ทุกๆคนจริงๆถ้าถ้าขาดเพื่อนๆทั้ง หนึ่งหมื่น คนที่ติดตามกันอยู่ตอนนี้ขอบคุณผู้ติดตามทั้ง สามแสน กว่าคนขอบคุณ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เซินเจิ้น เอฟ ซี ตัวจริงขอบคุณแก๊งวอลเล็ตขอบคุณเจ๊ เจ๊ดันป๋าดันขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทั้งอยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังขอบคุณลูกค้างานรีวิวทุกๆท่านนะคะขอบคุณผู้ร่วมทำคอนเทนต์ทุกๆท่านที่เราเจอกันบนท้องถนนและก็ ทุกๆท่านจริงๆนะคะขอบคุณร้านอาหารทุกๆร้านที่ยี่สิบสามไปทาน ขอบคุณ คนคนนั้นที่อยู่ในวันที่ยี่สิบสาม on air ในวันที่ยี่สิบสามร้องไห้ ขอบคุณที่คอย support ยี่สิบสาม นะคะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆการกดหัวใจขอบคุณทุกๆการแชร์ขอบคุณทุกๆการเคาะหน้าจอขอบคุณของขวัญทุกๆชิ้นไม่ว่าจะเป็นตัวโน้ตหัวใจ ดอกกุหลาบ ยาวไปถึงปราสาทขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ก็ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ยี่สิบสามจะขาดไม่ได้เลย ขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ยี่สิบสาม พึ่งบุญบารมีท่านอยู่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลทำให้มียี่สิบสามในวันนี้ยี่สิบสามขอขอบคุณทุกท่านที่ยี่สิบสามเอ่ยมาแล้วและถ้ายี่สิบสามเอ่ยมาไม่ครบก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็คอมเมนต์บอกได้ว่าเอ้ยยี่สิบสามเธอลืมขอบคุณคนนี้นะนะคะคือบางทีในการเดินทางมันยาวนานเหลือเกินเนาะก็ไม่ได้ยาวหรอกค่ะเจ็ดเดือนก็ไม่ถือว่ายาวนะคะแล้วก็ ยี่สิบสามต้องขอโทษ ตลอดการเดินทางถ้ายี่สิบสามไปทำให้ใครเสียใจไปทำให้ใครผิดหวัง ไปทำไม่ถูกใจใครยี่สิบสามต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ในการทำงานของยี่สิบสาม บางทียี่สิบสามจะยึดตัวเองเป็นหลัก ซะมากกว่าเพราะยี่สิบสามมีความมั่นใจในตัวเองมาก ยี่สิบสามอายุสี่สิบสี่ปีแล้วค่ะทุกคนยี่สิบสามจะเช็คว่าหนึ่งผิดกฎชุมชนของ TikTok ไหมสองผิดกฎหมายหรือเปล่าสามผิดจริยธรรมศีลธรรมไหมสี่ ผิดศีลห้าหรือเปล่าถ้าไม่ ยี่สิบสามก็ยังทำแบบนั้นแหละค่ะมั่นใจค่ะ ส่วนใครที่ไม่ชอบไม่ต้องเลื่อนผ่านนะคะคอมเมนต์ได้ตามสบาย ส่วนคนที่ชอบยิ่งต้องคอมเมนต์เลยค่ะกดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆๆ